ก็ วันนี้สวัสดีกับช่องหนีแม่เที่ยวนะวันนี้เราจะเดินทางไปที่เขายายเที่ยงนะเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เวลาบ่ายนะครับอีก5 นาทีก็บ่ายเนาะ เดี๋ยวเราจะ เตรียมตัว เดินทางไปกันที่เขายายเที่ยงที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เส้นสาย45นะครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้น รังสิตนะครับ น่าจะไปออกเส้นรังสิตตามเส้นนี้ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันถังแรกนะครับ ว่าตอนนี้น้ำมันเหลือ2 ขีดเนาะ 5.8 ลิตร ก็เติมไปทั้งหมด 5.8 ลิตรนะครับ200 บาท เราวิ่งมาแล้ว60 กิโลนะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตจังหวัด สระบุรีแล้วนะครับ ซึ่งเหลือระยะทางนี่ประมาณ110 กิโลนะ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2นะครับ รถค่อนข้างเยอะเลยนะวันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปตท.ขาเข้าปากช่องนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งพักรถมานะขับมาได้140กิโล เหลืออีก ประมาณ 50-60 กิโลนะครับก็จะถึง ลำตะคองนะ แล้วก็ไปลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ทางด้านขวาเราก็จะเป็นวัดอะไรสักอย่างนะที่อยู่บนเขาที่คนเขาชอบ ไปถ่ายรูปกันกลางถนนนะครับ ฝั่งดังด้านขวานะที่จะเป็นโอขาวๆอยู่บนเขานะครับ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะ ประมาณไม่ถึง10กิโลก็น่าจะถึงแล้ว ฝั่งขวามือนะครับน่าเป็นเขายายเที่ยงฝั่งโน้นนะครับ ลำตะคองนะฝั่งซ้าย นะครับฝั่งนี้นะนี่ ก็ยาวไปเรื่อยนะเส้นนี้ ถนนดีนะครับ เราก็อยู่ที่จุดบริการ ให้นี่นะครับประชาชนนะครับศูนย์บริการทางหลวงลำตะคองนะ พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาชม ตัว เขื่อนสักนิด ตอนนี้น้ำเยอะมากนะ เดี๋ยวช่วงหน้า เมษาก็น่าจะแบบ แรงแล้ว น้ำค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเลยอีกประมาณ10กิโลนะครับก็น่าจะถึงแล้วเดี๋ยวผมต้องไปกลับรถแล้วก็ขึ้น ฝั่งกังหันนี่แหละ เนาะ ก็เดี๋ยวเรามา รอดูกันแล้วกันนะครับ ก็สวย ทางขึ้นไปจุดยอดชมวิวนะครับอ๋อทางมาแม่งอย่าง <laughs> หลอนน่ะ อ๋อคือนี่ไม่กล้ามาเนี่ยครับ ทางขึ้นก็ มันก็ชันเรื่อยๆนะครับเส้นนี้ ขับด้วยความระมัดระวังนะเพราะว่ามันจะเริ่มไต่ขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ถนนก็จะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ แล้วก็มันไม่ ถ้าเกิดรถใหญ่ลงมานี่ เราจะทำยังไงวะเนี่ย นี่นะครับ นะครับขึ้นมาก็จะเห็นวิว ลำตะคองนะ ชันมากๆนะครับถ้าขึ้นฝั่งนี้นะครับ มันเข้าไปได้ไหมอะพี่มันเข้าไปดูข้างหลังได้ปะ
เข้าทางนี้นะคะ
ทางไหนพี่
ตรงโอ่งอะค่ะซอยโอ่ง
อ๋อทางออกไปเข้าไปทางนู้นนะครับ ขอกลับรถหน่อยครับ เราก็มาถึงแล้วนะ ทางสูง ตอนนี้เราก็ ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ โคตรสวยอ่ะ โคตรคุ้มค่า นี่นะครับก็ บรรยากาศข้างบนเขายายเที่ยงนะครับจุดชมวิว นะครับ ซึ่งผมขึ้นมาจากข้างล่างนะที่ไม่ใช่ ฝั่งนู้นนะครับผมขึ้นมาฝั่งตรงนี้นะไอ้ตรงข้างล่างตรงนี้ครับ GPS มันพามาแม่งอย่างชันเลยนะ ครับ วิวก็ลมเย็นนะครับลมเย็นตลอดทางเนาะ ข้างบนลมเย็นมากนะ นี่นะครับ ลมเย็นสบาย ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะ เดินทาง กลับกันแล้วนะครับ นี่นะเดี๋ยวจะต้องไป วัดเทพพิทักษ์ต่อนะครับอีก 45 กิโล ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะที่นี่ ตอนนี้ก็ 4:44 นี่นะครับทางลง อย่างสูงอ่ะ สูงชันมากนะครับอันตรายนะฝั่งนี้ พยายามอย่าลงเร็วเกินไปนะครับอันตรายมากนะมันจะมีทางโค้งแบบ โค้งหลุมด้วยนะครับ โค้งแล้วหักขึ้นมาครับตอนขึ้น ครับทางอันตรายนะครับแล้วมันเป็นทางโค้งด้วยนะ ต้องค่อยๆแตะเบรกลงมานะครับปล่อยเกียร์หนึ่งแล้วก็ไต่มานะชันมากนะตอนลงตอนขึ้นเหมือนจะไม่ชันนะครับ นะครับเป็นมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่นะครับโคตรอันตรายนะ ใคร ไม่ชินแนะนำอย่าลงทางนี้นะครับ รถโก้เกียร์ผมยังเสียวๆ <laughs> นะครับชันมากนะดูทางดิ โคตรสวย โคตรชันด้วยนะครับ เราก็ค่อยๆแตะเบรกลงมานะจะได้คลัตช์จะได้ไม่ทำภาระหนัก ตอนนี้เราก็มาอยู่ถนนมิตรภาพแล้วนะครับ รถค่อนข้างเยอะเลยนะ เราก็ไปเทพพิทักษ์กันต่อเลยนะ ไป ตอนนี้เราก็เข้าสู่ เส้นทางเข้า วัดเทพพิทักษ์แล้วนะครับ โคตรสวยเลย เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ได้รูปมาสวยๆเลย เนาะ ผมก็ไปถ่ายตรงถนนนะแล้วก็เห็นวิวตรงนี้มัน แสงมันได้ก็เลยมาจอดถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา 5:40 นะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับคิดว่าน่าจะถึงกรุงเทพไม่เกิน 3 ทุ่มนะครับ คิดว่านะ คิดว่าน่าจะถึงกรุงเทพไม่เกิน 3 ทุ่มนะครับ เผื่อแวะกินของเคี้ยวน่าจะเกินแหละสักนิดนึง นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ ปิดคลิปกันเท่านี้นะครับ แล้ว trip ต่อไปเนี่ยเราจะไปที่ไหนกันต่อเนาะ วันนี้เราก็ไปทั้งหมด 2 ที่นะครับคือ เขายายเที่ยงเนาะแล้วก็ขากลับก็เลยมาแวะเทพพิทักษ์หน่อย นะครับ มาถ่ายรูปวิวมันสวยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันได้เลยนะ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ถึงอำเภอบางบัวทองแล้วนะ เราก็เดินทางมา300นะครับ ถึงบ้านผมก็400กิโลพอดีนะครับ ประมาณนั้น น้ำมันที่เราเติมไปนะครับ เราเติมไปทั้งหมด น่าจะประมาณ500บาทนะครับ500นะ เพราะว่ามันเหลืออยู่2ขีดนะครับ เติมไปประมาณ500บาทนะครับ แล้วก็ค่ากินอีกประมาณ200นะ ผมกินเยอะหน่อยเปลือง <laughs> โดยค่าเดินทางทั้งหมดเนี่ย คิดว่าน่าจะประมาณ500บาทนะสำหรับ CB500X นะ ใช้ไปทั้งหมดประมาณ 11.8 ลิตรนะครับ กับระยะทาง 392 กิโลนะ ลองเอาไปหารกันดูน่าจะตกประมาณ 30 กว่าๆนะครับ น่าจะประมาณ 30 กว่าๆนะครับ 31โลลิตรเนาะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ ได้ไป ที่ตัว จุดชมวิวนะครับ ที่เขายายเที่ยงที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะแล้วก็ แวะไป ไหว้สักการะหลวงที่วัดหลวงพ่อ วัดเทพพิทักษ์นะครับ ตรงมวกเหล็ก นะครับ ภารกิจวันนี้นะครับก็ 400 โลหน่อๆนะไปกลับ 400 กิโล นะครับ สบายๆเนาะ หากพี่ๆเพื่อนๆชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยจะไปไหนกันต่อนะครับ จะไปไหนกันก่อนนะในระยะ 200 กิโลนะครับ โดยที่ไปวันเดียวนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน EP หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ